ร่างกายของเราคือเครื่องจักรชีวภาพที่ซับซ้อนที่สุด แต่ถึงอย่างนั้นมันก็เปราะบาง อวัยวะต่างๆ เสื่อมสภาพ บาดเจ็บ หรือถูกทำลาย และเมื่อถึงจุดนั้น ทางรอดเดียวที่เหลืออยู่ก็คือการรอคอย แต่จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าธรรมชาติไม่ได้ให้พิมพ์เขียวมาแค่เพื่อให้เราซ่อมแซม แต่เพื่อให้เราสร้างสรรค์ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าแทนที่เราจะต้องรออวัยวะจากผู้อื่น เราสามารถใช้เซลล์ของตัวเอง เป็นเมล็ดพันธุ์ และปลูกอวัยวะใหม่ขึ้นมาได้ พอเรามองว่ามันคือการสร้าง ผมอยากถามคุณผู้ชมว่าเคยไหมครับ ที่กังวลเกี่ยวกับสุขภาพตัวเองหรือคนในครอบครัว หรือเคยเห็นความทุกข์ทรมานจากการรอคอยที่ยาวนาน แล้วเคยแอบหวังไหมครับว่ามันน่าจะมีวิธีที่เราจะกลายเป็นผู้สร้างอะไหล่ให้กับร่างกายของเราได้เอง ถ้าเคย วันนี้ความหวังนั้นกำลังก่อตัวเป็นรูปเป็นร่าง ด้วยเทคโนโลยีที่จะปฏิวัติวงการแพทย์ นี่คือเรื่องจริงของการพิมพ์อวัยวะด้วยเครื่องพิมพ์ 3 มิติ หรือ 3D Bioprinting ครับศัตรูที่แท้จริงที่เรากำลังต่อสู้ด้วย ไม่ใช่แค่โรคภัยไข้เจ็บ แต่คือกำแพง 2 ชั้นที่ธรรมชาติสร้างเอาไว้ครับกำแพงแรกคือความขาดแคลน มันคือการแข่งกับเวลาที่หลายครั้ง เวลาของผู้ป่วยหมดลงก่อน และกำแพงที่ 2 คือการปฏิเสธจากร่างกายตัวเองทำให้ผู้ป่วยต้องกินยากดภูมิคุ้มกันไปตลอดชีวิต เหมือนการลดเกราะป้องกันตัวเองลง และนี่คือราคาที่มนุษย์ต้องจ่ายเมื่อเผชิญหน้ากับกำแพงทั้งสองครับ คือความเจ็บปวด คือภาระค่าใช้จ่าย หรือคุณภาพชีวิตที่ลดลง และคือชีวิตที่ต้องสูญไป เพียงเพราะร่างกายของเรายังไม่สามารถสร้างอะไหล่ให้กับตัวเองได้ เมื่อมองไปที่วิกฤตนี้ คุณคิดว่ากำแพงไหนที่โหดร้ายที่สุด ความขาดแคลน หรือการปฏิเสธจากร่างกายตัวเอง ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ และเพราะความเจ็บปวดจากการชนกำแพงเหล่านี้เองที่ผลักดันให้วีรบุรุษคนหนึ่ง ลุกขึ้นมาค้นหาเส้นทางใหม่ ผู้บุกเบิกอย่าง Dr. Anthony Atala เขาไม่ได้ถามว่าเราจะหาอวัยวะบริจาคเพิ่มได้อย่างไร แต่เขาถามว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราสามารถสร้างอวัยวะใหม่ขึ้นมาได้เอง แรงผลักดันของเขามาจากประสบการณ์ตรงที่เห็นผู้ป่วยเด็กตัวเล็กๆ ต้องทนทุกข์ทรมาน วิธีนั้นที่เปลี่ยนชีวิตเขาครับ เขามองเห็นว่าธรรมชาติได้ให้พิมพ์เขียวของการสร้างอวัยวะมาแล้วในเซลล์ทุกเซลล์ เขาแค่ต้องหาวิธีปลูกพิมพ์เขียวนั้นขึ้นมา เขาตัดสินใจอุทิศชีวิตเพื่อหาวิธีปลูกอวัยวะใหม่ โดยใช้เซลล์ของผู้ป่วยเองเป็นเมล็ดพันธุ์ และวิสัยทัศน์ของ Dr. Atala ที่เริ่มต้นจากการเพาะเลี้ยงเซลล์บนโครงสร้าง ก็ได้จุดประกายให้นักวิจัยและบริษัทรุ่นต่อไป ก้าวสู่ยุคของการพิมพ์ 3 มิติด้วยเซลล์มีชีวิตที่แท้จริง ซึ่งมีหัวใจหลัก 3 ประการคือ การใช้หมึกชีวภาพที่ทำจากเซลล์ การพิมพ์ทีละชั้นอย่างแม่นยำ และการบ่มเพาะในเครื่อง Bioreactor และนี่คือตัวอย่างของผู้พัฒนาที่กำลังสร้างเครื่องมือและนำเทคโนโลยีแห่งอนาคตนี้มาใช้จริงครับ 1. คือบริษัท Organovo พวกเขาคือผู้บุกเบิกในการนำ 3D Bioprinting มาใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์รุ่นแรกครับ แม้จะยังไม่สามารถพิมพ์อวัยวะทั้งชิ้นเพื่อปลูกถ่ายได้ แต่พวกเขาก็เชี่ยวชาญในการพิมพ์เนื้อเยื่อขนาดเล็ก เช่น เนื้อเยื่อตับเพื่อใช้เป็นโมเดลทดลองยาที่สมบูรณ์แบบ ช่วยให้บริษัทยาค้นพบยาใหม่ๆได้เร็วขึ้น ปลอดภัยขึ้น และลดการใช้สัตว์ทดลอง นี่คือก้าวสำคัญที่ทำให้ Bioprinting เริ่มสร้าง Impact ได้จริงในปัจจุบัน และอีกรายที่สำคัญมากคือ CELLINK ซึ่งปัจจุบันเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม BICO ลองนึกภาพว่าพวกเขาคือผู้สร้างแพลตฟอร์ม หรือผู้จัดหาเครื่องมือและวัตถุดิบระดับโลกครับ เขาไม่ได้มุ่งเน้นที่การพิมพ์อวัยวะชิ้นใดชิ้นหนึ่ง แต่พวกเขาสร้างสรรค์เครื่องมือ Bioprinter ที่ล้ำสมัย ใช้งานง่าย และพัฒนาหมึกชีวภาพสูตรต่างๆ เพื่อมอบเครื่องมือที่ดีที่สุดให้นักวิจัยและบริษัทอื่นๆทั่วโลกได้นำไปใช้พิมพ์อนาคตของการแพทย์ในห้องแลบของตัวเอง แล้วการพิมพ์ชีวิตนี้มันทำงานยังไง ลองนึกภาพว่าเรากำลังเป็นสถาปนิกชีวภาพที่สร้างอวัยวะขึ้นมาใหม่ด้วยเครื่องพิมพ์ชนิดพิเศษครับ 1. เตรียมวัสดุก่อสร้างที่มีชีวิต เราใช้หมึกชีวภาพ ซึ่งก็คือเซลล์มีชีวิตของผู้ป่วยเอง ผสมกับเจลพิเศษที่ทำหน้าที่เป็นปูนและสารอาหาร 2. ก่อสร้างตามแบบแปลน เครื่อง Bioprinter จะทำการค่อยๆ ฉีดหมึกชีวภาพออกมาทีละชั้น ตามพิมพ์เขียวดิจิทัลที่สร้างจากข้อมูลสแกนร่างกาย และ 3. บ่มเพาะในเรือนกระจกชีวภาพ โครงสร้างที่พิมพ์เสร็จจะถูกนำไปบ่มเพาะในเครื่อง Bioreactor ที่จำลองสภาพในร่างกาย เพื่อกระตุ้นให้เซลล์เติบโต และพัฒนาจนกลายเป็นอวัยวะที่ใช้งานได้จริง และแล้วความฝันก็กลายเป็นความจริง Dr. Anthony และทีมงานของเขาได้สร้างประวัติศาสตร์ด้วยเทคนิควิศวกรรมเนื้อเยื่อ พวกเขาได้สร้างโครงร่างที่มีรูปร่างเหมือนกระเพาะปัสสาวะขึ้นมา จากนั้นนำเซลล์ของผู้ป่วยเด็กที่ชื่อ Luke Massella มาเพาะเลี้ยงลงบนเครื่องร่างนั้นในห้องแลบจนเซลล์เติบโตขึ้นเป็นเนื้อเยื่อกระเพาะปัสสาวะที่สมบูรณ์ ก่อนที่จะนำโครงร่างพร้อมเนื้อเยื่อใหม่นี้กลับไปปลูกถ่ายให้ลูกได้สำเร็จเป็นครั้งแรกของโลกทำให้เขากลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติ แม้จะไม่ใช่การพิมพ์โดยตรง แต่นี่คือบทสรุปครั้งประวัติศาสตร์ของการรอคอย ที่คือวันที่มนุษย์จะสามารถปลูกสร้างอวัยวะขึ้นมาใหม่ จากเซลล์ของผู้ป่วยเองได้สำเร็จเป็นครั้งแรก มันคือบรรพบุรุษโดยตรงของเทคโนโลยี 3D Bioprinting ในปัจจุบันครับ และความสำเร็จในวันนั้นก็ได้จุดประกายความหวัง และเร่งการพัฒนาเทคโนโลยีการสร้างอวัยวะไปทั่วโลก จนนำมาสู่ยุคของ 3D Bioprinting ที่เราสามารถพิมพ์เนื้อเยื่อที่ซับซ้อนขึ้นได้เลยวันนี้ ถ้าคุณคิดว่านี่คือเทคโนโลยีที่จะมอบชีวิตใหม่ และยุติการรอคอยของผู้ป่วยนับล้าน ช่วยกันกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้นักวิจัยและทีมแพทย์ และกดแชร์เพื่อให้โลกได้เห็นอนาคตที่น่าทึ่งของการแพทย์ครับ แน่นอนครับว่าการจะพิมพ์อวัยวะที่ซับซ้อนอย่างหัวใจหรือไต ยังเป็นเหมือนการปีนยอดเขาเอเวอเรสต์ของวงการแพทย์ 1. ความท้าทายของระบบท่อน้ำเลี้ยง การพิมพ์เครือข่ายเส้นเลือดฝอย นับล้านเส้นยังเป็นเรื่องที่ยากที่สุด 2. วงออเคสตราของเซลล์ การทำให้เซลล์หลายชนิด เติบโตและทำงานประสานกันได้อย่างถูกต้อง คือความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ และ 3. การทดสอบและกฎระเบียบ ต้องผ่านการทดสอบความปลอดภัยที่เข้มงวดและยาวนาน แต่แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ก็คือด้วยความก้าวหน้าของเทคโนโลยี AI ที่เข้ามาช่วยออกแบบโครงสร้างเส้นเลือด เทคโนโลยี Bioreactor ที่ดีขึ้น และการลงทุนที่เพิ่มขึ้น นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าเราอาจได้เห็นไตหรือตับที่พิมพ์ขึ้นมาด้วยเทคโนโลยีนี้ ภายในทศวรรษหน้าครับ ตลอดประวัติศาสตร์ของมนุษย์ เราเป็นเพียงผู้รับชิ้นส่วนจากธรรมชาติ แต่วันนี้เทคโนโลยี Bioprinting กำลังเปลี่ยนสถานะของเราจากผู้รับให้กลายเป็นผู้สร้าง แน่นอนวันที่เราจะพิมพ์หัวใจดวงใหม่ได้ตามสั่งอาจจะยังอยู่อีกไกล แต่ยาถอนพิษหรือแง่คิดที่เทคโนโลยีนี้มอบให้เราในวันนี้ ก็คือพลังแห่งการเริ่มต้นใหม่จากสิ่งเล็กๆครับ วิทยาศาสตร์กำลังเผยให้เห็นว่าแม้แต่เซลล์ธรรมดาๆก็สามารถเติบโตเป็นอวัยวะที่ซับซ้อนได้ หากอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม และนั่นคือบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ มันเตือนให้เรากลับมามองศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวเราเช่นกัน เราทุกคนต่างมีเมล็ดพันธุ์แห่งความสามารถอยู่ในตัว สิ่งที่สำคัญคือการสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีที่สุดให้กับเมล็ดพันธุ์เหล่านั้นในวันนี้ เพราะท้ายที่สุดแล้ว การสร้างชีวิตที่ดีที่สุดไม่ได้เริ่มจากเทคโนโลยีที่ซับซ้อน แต่เริ่มจากการบ่มเพาะสิ่งดีๆ ที่เรามีอยู่แล้วในตัว ให้เติบโตขึ้นทีละเล็กทีละน้อย เริ่มตั้งแต่วินาทีนี้ครับ และคุณล่ะครับ ถ้าเทคโนโลยีนี้สำเร็จ อวัยวะชิ้นแรกที่คุณคิดว่ามนุษย์ควรจะพิมพ์ขึ้นมา เพื่อช่วยชีวิตคนให้ได้มากที่สุดคืออะไร และเพราะอะไรครับ ถ้าชอบเรื่องราวเทคโนโลยีเปลี่ยนโลกแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม แล้วมาร่วมเดินทางไปกับเรา เพราะทุกนวัตกรรมคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวใหม่ และทุกคลิปคือการส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับโลกใบนี้เดินไปข้างหน้า นี่คือ Let Me Tell You ช่องที่เชื่อว่าเทคโนโลยีคือปากกาที่กำลังเขียนประวัติศาสตร์ เราจึงไม่ได้แค่เล่าเรื่องของปัจจุบัน แต่กำลังเปิดอ่านประวัติศาสตร์หน้าถัดไปของโลกจริงในวันพรุ่งนี้